เมื่อกี้ ผมเพิ่งไปคุยกับพนักงานที่นี่มา เขายืนยันนะว่าที่นี่ไม่เคยมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ไม่เคยมีคนตายด้วย
แต่เราจะแน่ใจได้ไงครับก็จะอยากปิดข่าวก็ได้อะ
ไม่มั้ง
หรือว่า ข่าวหนังสือพิมพ์ที่เขาลงว่ารับน้องแล้วมีคนตาย จะเป็น รีสอร์ทนี่ค่ะ
เฮ้ยไม่มีอะไรหรอก ไอ้คุณประกรณ์มันแกล้งหรือเปล่า
อืม
หวังว่าทุกอย่างคงจะเรียบร้อยนะ มีอะไรเหรอครับ
คุณคุยกับใครอ่ะ
ผมจะคุยกับใครผมอยู่คนเดียว
แต่เมื่อกี้ผมได้ยินคุณคุยกับใครอยู่นะ
ก็ได้ ผมบอกคุณก็ได้ แต่คุณต้องสัญญากับผมก่อนว่าคุณจะไม่บอกใคร ผมกำลังคุยอยู่กับวิญญาณที่อยู่ที่นี่ ผมบอกพวกเขาว่าขออย่ามารบกวน ขอให้การสัมมนาของเราราบรื่น ผมรู้ว่ามันยากที่จะเชื่อ ถ้าคุณไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ผมเข้าใจ
เซน ฉันว่าเขาดูแปลกๆนะ หรือว่าที่นี่จะมีอะไรจริงๆ
มีเนี่ยมีแน่ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร
เขาคือใคร
ก็ทั้งคุณประกรณ์แล้วก็วิญญาณนั่นแหละ
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้